ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการต่อ cap run นะครับ ของปั๊มน้ำ ถ้าเป็นสีขาวๆนี่ส่วนใหญ่จะเป็น cap run นะครับ จะไม่ใช่ cap start ถ้าเป็น cap start จะออกสีดำๆนะครับ ส่วนสีขาวจะเป็น cap run ใกล้ๆ cap แอร์ เวลาเปลี่ยนก็ดูไมโครฟารัดนะครับ ที่ใกล้เคียงกับของเก่านะครับ ก็วิธีการต่อ cap run นะครับ สายสายไฟจากมอเตอร์เนี่ยครับ มันจะมีสามเส้น เขาจะแยกสีมาก็จะมีสีดำ สีฟ้า แล้วก็สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ สายแรกนะครับ แอล เอ็น เนี่ยมันสลับกันได้ต่อขั้วไหนก็ได้ เพราะว่ามันเป็นไฟกระแสสลับนะครับ ถ้าจากมอเตอร์เข้ามาเนี่ยเขาจะเอาสายสีเทานะครับ อันนี้ของเป็นโมเดลของ ASTRALPOOL นะครับ ตัว CTX สองแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ปั๊มสระว่ายน้ำนะครับ ของ ASTRALPOOL นะครับ โมเดล CTX สองแปดศูนย์ นะครับ ซึ่งโมเดลอื่นก็จะต่อเหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีไฟมาเส้นหนึ่งนะครับ เข้าที่ cap เขาจะใช้สีฟ้าเข้า แล้วก็สีฟ้านะครับ เข้า cap หัวที่หนึ่ง แล้วก็สีฟ้านะครับ ออกจาก cap หัวที่หนึ่งนะครับ ลงเข้ามอเตอร์ จะเป็นสายสีฟ้านะครับ สีฟ้าเส้นเดียวกันคือใช้เข้า cap จุดแรกนะครับ จุดที่หนึ่ง terminal ที่หนึ่งนะครับ เรียกเป็น terminal ก็แล้วกัน terminal ที่หนึ่ง แล้วก็ออกมาเข้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ สายสีดำนะครับ จะออกจาก terminal ที่สองนะครับ จะมาเข้าตัวมอเตอร์เหมือนกัน ตัวเนี้ยมันมันน่าจะแยกเป็นสตาร์ทกับ run ก็ถ้าเดาไม่ผิดสีมันต้องวัดมันต้องวัดขั้วดูนะครับ มันจะมันจะมี เอส อาร์ ซี Run Start Common นะครับ ตัวเนี้ยน่าจะเป็น Common ตัวเนี้ยเข้ามาน่าจะเป็นตัว ไม่ไม่ run ก็ start สองเส้นเนี้ย แต่ว่าถ้าจะให้ให้ชัวร์มันจะมันจะเช็ค มันจะมีวิธีเช็ควัดวัดขั้วนะครับ วัดขั้วก็ค่าสูงสุดจะเป็น run ค่าไอ้ค่าสูงสุดเป็นตัวสตาร์ทค่าต่ำลงมาจะเป็นค่า run แล้วก็ค่าที่ต่ำที่สุดก็จะเป็นตัว C เวลาวัดก็วัดเทียบขั้วนะครับ จับเส้นเส้นเส้นแรกวัดสามเส้นนะครับ จับเส้นที่หนึ่งเทียบเส้นที่สองเทียบเส้นที่สามแล้วก็พอดค่า แล้วก็จับเส้นที่สองเทียบเส้นที่สามเทียบเส้นที่หนึ่งพอดค่า แล้วก็จับเส้นที่สามเทียบเส้นที่สองเทียบเส้นที่หนึ่งแล้วก็พอดค่านะครับ มันจะได้ค่าสูงสุดเวลาเราเทียบนะครับ เราใช้สายสีแดงนะครับ ตัวมิเตอร์ตัวเนี้ย สมมุติว่าใช้ตัวนี้เทียบหนึ่งแล้วก็วัดไปเลยสามเส้น อันนี้จะเป็นการวัดแบบละเอียดเลย ถ้าถ้าเป็นคนเซียนๆเขาก็จะจับเขาจะจับวัดรู้เลยครับ ตัวไหนสูงต่ำเขาจับแค่สองสามเส้นเขาจะรู้แหละ แต่อันนี้สอนแบบคือเอาแบบเข้าใจก็คือใช้แดงจับแล้วก็ใช้ดำจับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองแล้วพอดค่ามันจะได้ค่าเส้นนี้นะครับ แล้วเราก็เอาแดงไปจับค่านี้พอดเอ่อวัดค่าเส้นที่หนึ่งวัดค่าเส้นที่เส้นวัดค่าเส้นที่สามนะครับ แล้วก็พอดค่า ก็คือสายเส้นที่หนึ่งกับพอดค่าของเส้นที่หนึ่งนะครับ จะเป็นของสายนี้ แล้วก็เอามาบวกกันให้ได้มากที่สุด สามเส้นนี้เราวัดกี่ค่าแล้วก็เอามาบวกกันให้หมด สามเส้นบวกของชุดที่หนึ่งสมมุติเราจับสีสีนี้ครับ สีออกเทาๆเนี่ย จับไว้ที่หนึ่งเทียบเส้นที่สองได้ค่าเท่าไหร่จดไว้ เทียบเส้นสีดำได้ค่าเท่าไหร่จดไว้ เป็นชุดที่หนึ่งนะครับ แล้วชุดที่สองก็มาตรงนี้วัด เทียบเส้นที่หนึ่งวัดค่าได้เท่าไหร่จดไว้ วัดค่าเส้นที่สองได้เท่าไหร่จดไว้ แล้วก็เทียบเส้นที่สามนะครับ วัดเทียบเส้นที่หนึ่งได้ค่าเท่าไหร่จดไว้ ได้ค่าเส้นที่สองจดไว้ แล้วก็รวมของกรุ๊ปนะครับ กรุ๊ปหนึ่งรวมกันได้เท่าไหร่ กรุ๊ปสองรวมกันได้เท่าไหร่ กรุ๊ปสามรวมกันได้เท่าไหร่ กรุ๊ปไหนสูงสุดนะครับ รวมกันสายเส้นนั้นจะเป็นสายสตาร์ท ค่ามันจะสูงนะครับ เพราะว่าสตาร์ทมันจะใช้กระแสในการออกตัวค่ามันจะสูง แล้วก็เส้นที่ได้ค่ารองมาจะเป็นค่า run ก็คือ run เนี่ยไฟมันจะเข้าตลอด สตาร์ทเนี่ยไฟมันจะเข้าช่วงแรก แล้วมันจะตัดไฟออก แล้วมันจะเปลี่ยนเข้าไฟ run เส้นเดียว ตัว common มันก็จะเข้าของมันปกตินะครับ ซึ่งขั้วทั้งสามขั้วข้างในเนี่ยมันจะถึงกันหมด แต่ว่าค่าของขดค่าค่าขดลวดจะไม่เท่ากัน ค่าความต้านทานของขดลวดจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับที่นี้ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ inbox เข้ามาถามได้ครับ